ครับท่านผู้ชม
โอ้ย
เอาเข้าแล้
รถมึงนี่ดีละ
ว
ไป
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้คอเป็นไงบ้างเฮ้ยลุกขึ้นมาก่อนเลยคอเลย
แม่งเอ้ย
คอ
ใครไม่ทำกูวะ
อ๋อ อ๋อ
เฮีย กูสาแต่งหน้ามาแต่หกโมงเช้า
อ๋อ
ไอ้ที่หมาย ใครไม่ทำกูวะ ยังกูรู้นะ
มานี่
โมโหเดี๋ยวเลือกตั้งใหม่แม่งมา
สามคนมานี่ก่อน
อะไร
เดี๋ยวถ่าย กับเขาหน่อย
แล้วตั้งนานไม่ถ่าย มาถ่ายตอนนี้นี่เอง
เร็ว
โนออนสง่าเหลือเกินครับท่านผู้ชม
เอาเถอะถ้าเกิดใครบอกกูไม่รอกูบอกกูใช้ครีมน้องนุ่น
นี่นี่นี่โพธาแอนนิดหน่อยแอนนิดหน่อยเติ้ล จิกจิกหน้าหน่อยเติ้ลจิกหน้าหน่อย
เหมือนกูโดนของวะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
ค้าง
ไอ้คน
อีค้าง
ค้าง
อีค้าง
เฮ้ย
จับมึงได้อีค้าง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 
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
อีค้างมึง
มึง
พี่
ได้อีค้าง
นี่หวายค้าง
พี่
อีค้าง
อย่ามาตามกูได้ไอ้พวกหมาไอ้พวกไอ้ซอยกูไม่อยากคุยกับมึงเลยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ค้าง
Help me help me Thailand help me baby help me help me Thailand help me อ้าวอ้าว
พวกกูหยุดนานแล้ว
ทำไมไม่วิ่งตามกูอะ
มึงเฮลมีเฮลมีอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
หิวหมี่ไม่กิน
พวกมึงมาตามกูดิ ไอ้ไอ้คน ไอ้คน
คนที่เขาเมาเหี้ยอะไรของเขาไม่รู้
ไอ้คน ไอ้คนควยคอดไอ้ขุนมีควย
กูกู
ไอ้ควยของขุนไอ้ขุนไอ้ควยไอ้ควยไอ้ควยของขุนไอ้ขุนมีควย
โอ้ย
ไอ้ขุนมีควย
เฮ้ย ไม่ต้องเรียกคนอื่น มึงรู้จักมึงก็เรียกทีละคนเรียกกูก่อนเลย
ควยเอาดำอะไร
อะไร
โอ้ย
ไม่ใช่
ข่วยไอ้ข่วยหน้าดำ
ข่วยหน้าดำ
ไอ้ข่วยหน้าดำ
ไอ้ข่วยหน้าดำไอ้ขุน
เออ เออ
ไอ้
กอด
คอด
เออ
ไอ้ ไอ้ไอ้ประคิก
เออ
ใช่ไหม
ใช่
พวกมึง พวกมึงสามสี่ตัว มึงมึงมึง มีใครเห็นไหม มีใครเห็นหรือเปล่า มึงมาที่นี่ทำไม
กูมาตามมึงกลับบ้าน
เรื่องอะไร
แม่มึงป่วยหนัก
แล้ว
และมึงหนีมาอย่างนี้ได้ไงน้ำค้างไม่คอยเข้าใจสลายนะเว้ย
ไอ้คุณ
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นการเป็นอยู่ของกูแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
มึงแปลกใจ
แปลกมาก
มึงแปลก
ลุงเป็นเฮียอะไรครับ มายืนรำทำเฮียอะไรลุง ทำไมถวายสารไหน รำให้พ่อมึงดูเหรอ
มึงต้องไม่เห็นเขา
ไม่เห็นเฮียยืนแก่ขนาดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
กูยืนเฉยๆจะมาแก่ได้ไง
มึงยืนเฉยมึงไม่ต้องรำอ่ะ
ออกไป
โอ้ยลำ
แหมตั้งแต่ตั้งแต่รำเสมอได้นี่รำใหญ่นะ
โอ้ยลำ ลำ
หน้าเขาเหี่ยวเฉยๆแหละ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มอสเดี๋ยวเดี๋ยวเสมอมอนใส่แม่งซะนี่
แหมขยันลำ
ไอ้ขุน พวกมึงสามสี่ตัวมาถึงกรุงเทพบอกมาตามหากูมาตามกูกลับบ้านเขาบอกว่าแม่กูป่วยงั้นเหรอ
ใช่
มึงมาแค่นี้ใช่ไหม
ก็อย่างน้อยน้ำค้างกลับไปดูใจแม่คอยเขาหน่อยสิ
แล้ว มึงมาตามกูกลับไปทำไมกูกลับไปนะกูก็ช่วยแม่ไม่ได้อยู่ดีเพราะกูไม่ใช่หมอ ไอ้ขุน
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
หัวสมองโง่ๆของมึงเนี่ยไม่มีความคิดเอาซะเลย เจ้าบทเจ้าบาท
เจ็บเจ็บโอ้ย
เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บมาก กูนี่ไม่อยากจะด่ามึงมึงนี่มันโง่ มันควาย
โอ้โหเจ็บเจ็บ
จริงๆเลย
กูว่า
เจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้ว
มึงเตรียมตัวได้เลยปีเจ็ดศูนย์งานเราเหลือคืนละสามหมื่น มึงเชื่อกูเถอะ
ทำไมลดราคาเยอะจัง
มึงฟังนะสำหรับกูเนี่ยตอนนี้กูมีชีวิตใหม่กูมาอยู่กรุงเทพเนี่ยกูเป็นถึงคุณนายน้ำค้างและอีกอย่างหนึ่งกูกับแม่เนี่ยมันสิ้นชาติขาดกันไปตั้งนานแล้วกูน่ะนะกับแม่เนี่ยไม่ได้รู้จักกันแล้วและกูนะขอสั่งให้มึงสามสี่ตัวเนี่ยกลับบ้านไป แล้วเอาคำพูดของกูไปบอกแม่กูด้วย ว่าไม่ว่ายายคล้อยจะเป็นหรือจะตาย ก็ช่างหัวมัน
เฮ้ย
เข้าใจไหม
อีกครั้ง
อ่า นี่มันลืมตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ย แม่งเอ้ยดู เศร้าเลย
สร้างความเสียใจกับเจ้าขุนครับ
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
วันนี้หล่อมากครับเจ้าขุน
โอ้ย
โอ้ย
แม่งจัดไม่เสร็จสักทีผมมึงเนี่ย
เดี๋ยวลูกมึงโตจะเปิดให้ดู
เดี๋ยวเขาลบคลิปวันนี้แล้ว
มันจะเที่ยงคืนยังแอคไม่เลิกเลย เดี๋ยวกูไล่ออกจากหัวหน้าชิบ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงไล่กูออกแล้วใครเป็นหัวหน้า
กูนี่ไง
อ่า กูไปอยู่ตรง
เวรใครจะดู
ไม่เป็นไรกูเล่นให้หมาดู
แล้วก็ลืมก่อนไปเลยจริงๆนะเนี่ย อะไรวะ
ไอ้นี่ไงไอ้อะไรมามาเลกิก๊อกผมกินมะกอกกินแล้ว
อะไรอ่ะ
โอเคโอเค
ว้าว
หัวใจ ระริก รักพลิกล็อกรุ่งฟ้าโดนหลอกอีกแล้ว ท่านฟังทางนี้ผมจะชี้แนวรักผมหมดแววทวิน ไม่ตื่นไม่เต้นแม่มึงจะเป็นหรือตายเพราะสติ อยู่ใต้ อุ้มตีน
โอ้ยกูไปละ
โอ้ย ยังจะหล่ออีกไปเว้ย
กลับคอนโดแล้วครับนี่
ทำไมวะ ดู ไม่อยู่กรุงเทพตั้งนานแล้ววะ มันยังมาตามหาเจออีกอะ ไอ้พวกนี้ ไม่เอาแล้วจะไปข้างนอกเลยไม่ได้ไปแล้ว กลับมานอนดีกว่า
เป็นเวลาเดียวกับที่คุณนายเพ็ญแข
เห็นได้มั้ย เสีย
ก็ลงมาถึงคอนโดของคุณนายน้ำค้าง
ดูสิ ชาวบ้านเขาพูดกันให้หนาหู ว่าเสียนะเอาผู้หญิงมาอยู่คอนโด อยากจะดูน้ำหน้ามันนะว่ามันจะสวยแค่ไหนกันเชียว สวัสดีจ้ะ
แม่บ้านเหรอ
ตายแล้ว
ถ้าเป็นแม่บ้านมาใหม่ เข้าไปล้างจานในครัวก่อนแล้วค่อยคุยกัน ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีเข้าใจยัง
เนี่ย ไม่สวยอย่างตาต่ำอีกนะฉันแต่งตัวสวยขนาดนี้มองไงฉันเป็นคนใช้ฮะ
ก็มองทุกตรงเลยมันเหมือนน่ะ
แหม ปากดีนักนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ใครเนี่ย
อ๋อ คงไม่รู้จักฉันสินะ ถ้าหากว่าไม่รู้จักฉันก็จะบอกให้เอาบุญ ฉันชื่อว่าคุณนายเพ็ญแขเป็นเมียตบแม่แต่ของเสียอาคม
วาย ดารามาหา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่เต็มใจก็กองไว้ตรงนั้นแหละ
ก็รู้นี่
มันยอกย้อนนะหน้าตบจริงๆ
เอา คุณนายคือจริงๆแล้วน้ำค้างเนี่ยเคยได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้คุณนายสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย คือในในบ่อนเนี่ยเขาเขาลือกันบ่อยๆว่าคุณนายชอบโง่แล้วไปเสียเงินในนั้นบ่อยๆว่าแต่
นี่
คุณนายคะ อีฉันน้ำค้างขอฝากเนื้อฝากตัว เป็นเมียของเสียอาคมนะคะและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เสียนั้นซื้อให้น้ำค้างอยู่ถ้าคุณนายไม่มีธุระหรือว่า เห่าเสร็จแล้ว เชิญ
ตายแล้ว
ออกนอกประตูไปเถิดค่ะ
อยากฆ่าที่สุด แกรู้บ้างไหม เมียของไอ้คมทุกคนมันต้องเคารพฉัน แต่สำหรับแก มันหยาบกระด้างยิ่งนะเห็นที่คงอยู่ร่วมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแกออกไปเลย
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ได้จริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเสียเพราะว่าเสียให้น้ำค้างมาอยู่ที่นี่
ทำไม
แล้วคนที่จะไล่จะไล่น้ำค้างออกได้ก็คือเสียคนเดียวน้ำค้างไม่ไปหรอกค่ะ
โอ้ยหน้าด้านนะกูบอกให้มึงออกไปไง
ไม่ออก
โอ้ยเล่นหน้าเล่นตาไม่ไปใช่ไหม เป็นไงล่ะ
เซมากุเตะ
เฮ้ย ไม่เจ็บมั้งหรือไงฮะ
ไม่ เจ็บค่ะ
กูบอกให้มึงออกไปไง
ไม่เอาค่ะ
บอกให้ออกไป
ไม่เอาค่ะ
ไม่ไปใช่ไหม โอ๊ย
เอาแล้ว
ตายแล้วมึงทำกูเหรอคะ
เอา เฮ้
อ้าว
มา มึงเข้ามาเลย
เดี๋ยว กูยังไม่ทันตั้งตัวมึงตายกูแน่
เป็นเรื่องเป็นราวเฮ้ย
ไอ้สัสกูจะฆ่ามึง
เออ
เดี๋ยวมึงให้กูตั้งหลักก่อน
อะเฮือ
กูยังไม่ทันตั้งหลักเลยไอ้บ้า
อะเฮือ
อ้าย มึงเฮ้ยอีบ้า กูจะฆ่ามึง
เออ
ช่วยด้วย อ้าวอ้าวตายแล้วมึง ช่วยด้วยนี่ปล่อยนะ
ฮะ
เฮ้ย
น้ำค้าง
เฮ้ยไอ้คนมึงตาย
เฮ้อ โอ้ย เลือด